อะไรวะ ตรง ตรง ตรงตรงตรง อะไรเนี่ย อ๋อทุกคนมันใกล้จะเปิดเผ่าครบแล้ว เชิญคือ ขอบคุณครับ ไปเลย ได้ผลดีๆกลับมาฝากนะไม่ไป ไปทุกคน เปิดต่อเปิดต่อ รอบนี้รอบที่7ต้องเปิดอีกหนึ่งรอบนะ เปิดแล้วทุกคน ไปทุกคนไปเกาะต้นไม้กัน ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยพี่ลืมไปเลยว่าพี่กระโดดสูงเนี่ยทุกคน หู ง่ายเลยทุกคน ได้รับรางวัลชิ้นเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆโอ้โหกระโดดขึ้นมาสูงมาก ไปจ่ายเงินกัน ไปจ่ายเงินกัน เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ โอเคทุกคนพี่ก็เปิดเผ่าครบ8รอบแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่จะมาจ่ายนะคะทุกคน โอเค จ่ายเลยนะ จ่ายเลยนะ โอเค 2,500 ก็แสดงว่าพี่จะจบ quest แล้วนะสิทุกคน พี่ก็ tier 5นะทุกคน ซื้อไปเลย เสร็จแล้วทุกคน แล้วเขาก็บอกว่าให้เราพร้อมไปสำหรับใจเอาต่อไปแล้ว เฮ้ย โอ้ย โห อะไรอ่ะ ไม่เอาอ่ะ <laughs> ไม่เอา โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้พี่จะไปทำเผ่านะคะทุกคน โอเค คนที่จะไปทำเผ่า ก็จะมี พี่อีโว พี่ลูพี่ ES Tag แล้วอีกคนหายไปไหน พี่แจ็คทุกคน พี่แจ็คแป๊บโฮเราหา เอ้ย แจ็ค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 พี่แจ็คแป๊บโฮเราหายไปไหน พี่อียูก็เป็นคนดังนะคะทุกคน พี่ BS Tab ก็เป็นคนดังนะคะทุกคนส่วนรัว รู้ไม่ดังนะฮะรู้ไม่ดังมีแค่6 คน <laughs> รู้ก็กำลังจะดำดังดังไม่ดำอะไรอะ แดดยิ่งร้อนเนี่ยไม่ใส่เสื้อผ้าแล้วก็ผิวดำ ตึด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  ฉันจะแอบในพุ่มไม้ใครไม่ยอมขึ้นไปบนต้นไม้ฉันจะจำเป็นปั้นเป็นไร มาคุยกันในพุ่มไม้มา โอ้พี่ขึ้นมาเป็นคนแรกทุกคน ฮ่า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  โอเคทุกคน เดี๋ยวพี่จะรอพี่ๆเขาอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวพี่จะพูดคุยกับเขาถ้าฟูมูลแล้วเดี๋ยวพี่บอกนะคะทุกคน โอเค ทุกคนตอนนี้ก็ใกล้ฟูเอ้ยตอนนี้ก็ฟูมูลแล้วนะคะทุกคนไปทำเผ่ากัน ขอคนแรกแล้วกันนะ เพราะว่าพี่ไม่ติด quest นะคะทุกคน ให้ผมได้ไหม ปั้นไม่ติด โอเคครับ มา ผมให้พี่เข้าปั้นก่อนก็ได้ เอาโอเคไป ใครข้างหน้าขอนะ พี่หวังตอนเนี้ยพี่ใส่เป็นสายคาดเอวสีม่วงมันเดินเร็วมากทุกคนพี่ว่าพี่หลบทันแน่นอน ระเบิดวงใหญ่แล้วก็ลงมาอย่างเร็วเลยทุกคน นี่คือสาเหตุที่พี่ออกไปจากกับดักมันไม่ได้ หุยหุยหุย หูหูเกือบโดนดักแล้วทุกคน เฮ้ย อย่าผ่านเอ้ยไม่ใช่อย่าขออย่าขออย่าเอ้ยขอให้ผ่านขอให้ผ่านขออย่าล่ะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้มืดมาก พี่ขอโทษนะ พร้อมแล้ว โอเค หนึ่ง พี่จะต้องใช้สมาธิแล้ว พี่จะไม่ค่อยพูดนะ ก็มาแล้ว เอ้า มีคนไม่ผ่าน นี่ไง พี่แจ็คโรบินสันของเรามาช่วยแล้ว กำลังเดินเข้าห้อง เอ้า BS Step 35 ลายพร้อม คนอื่นนะพร้อมไหม สาม สอง หนึ่ง ทำไม่ได้ทุกคน หนึ่ง เฮ้ย ไม่ได้อีกแล้ว 35 ต้องแปลงร่าง เขาต้องกดออกก่อน เขาต้องกดแปลงร่างก่อนอะ ก็เขาเป็นตัวใหญ่อยู่อะ เขาไม่ยอมแปลงร่าง ต้องเป็นตัวเล็ก หนึ่ง เห็นไหม จะรอดไหมทุกคน อีกคนก็ปิง ก็มาแล้ว เฮ้ย อีกวูเฮ้ยทำไมเป็นสีแดง ขอแล้วทุกคน พี่ได้แล้ว มาเลยลูกแก้วนำทาง พี่ได้แล้วยู what's up เนี่ยทุกคนมันจะต้องเพิ่มเผ่ามา โอเคทุกคน กดเลยปึ๊บ สีอะไรนะ น้ำเงิน ปึ๊บ อันนี้น้ำเงินทุกคน กดเลยปึ๊บ สีน้ำเงิน วู้ พี่ว่าพี่เปิดเผาไว้ รอแบบเพียบเลยนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้พี่ก็จบ tier 5แล้ว แล้วพี่ก็ได้ tier 5มาครอบครองเลย เดี๋ยวพี่ขอลองไปจ่ายดูก่อนนะคะ แล้ว 3,000 จ่ายได้อีกไหมทุกคน เอา ต้องไปเปิดหรอ ทำไมอ่ะทุกคน เมื่อกี้พี่ไปจ่ายทุกคน ไม่ติดนะ หนึ่ง มันดักเพียบเลย เอาจบแล้ว โอเคทุกคนพี่ว่าได้เผาคนเดียวนะ คือพี่ไม่ผ่านมันเยอะเกิน โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย